เฮ้ยหวัดดี หวัดดีอะไร เออแกต้องการแครอทไหม <laughs> อะไร อะไรหัวเราะอะไร ช่างแม่งอะไอสัตว์มึงเหี้ยอะไรไปละกูรำคาญ ฮะ โอ้นายคือใครเหรอ ฉันไม่เคยเห็นหน้านายที่แบบเป็นหน้าตาน่าเกลียดเงี้ย โอ้ไม่เป็นไรหรอกฉันจะมาเป็นเพื่อนแกเอง <coughs> แกคือตัวอะไรทำไมต้องใส่หมวก เออ แกคือตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยฉันไม่รู้จักเลยนะอยู่ในห้างได้ไงมาซื้อของเหรอโอ้นายไม่มีตังค์เหรอ เออนายคือใครวะเนี่ยทำไมเป็นหนูปลาหมึก อะไรทำไมไม่ขยับ ตายอีกแล้ว เออสวัสดี นายคือฉลามเหรอฉันคือฉลาม ไม่เลย เออ นายคือใครเหรอนายคือหมูเหรอ เออฉันไม่รู้จักว่าเขาจะด่าเหี้ยอะไรกู อีกไม่นานเขาน่าจะฆ่าฉันแน่เลย อ้าวจบแล้ว บายแล้วเจอกัน part 3